พร้อมไหมครับ
ขอเอาเลยมา
อาจารย์เบียร์รู้จักกับหมอบีมานานหรือยัง
จริงๆอาจารย์ไม่ได้รู้จักหมอบีเป็นส่วนตัว
ครับ
คืออาจารย์ช่วงที่เราไปกระแสดังๆในโซเชียลอะเนาะ
ครับ
แล้วก็หมอบีก็มีติดต่อเข้ามาทางทีมแอดมินเพื่อให้อาจารย์เนี่ยออกไปบรรยายธรรมในงานมุทิตาจิตหลวงพ่ออลงกตก็ที่เซ็นทรัลพระราม2ถ้าจะไม่ผิดก็ไปก็มีตารางงานอะไรมาให้
อือหือ
ครับ
ซึ่งอาจารย์เนี่ยมีเวลาในการเตรียมตัวเพราะเหมือน ตอนนั้นเราอยากจะด้วยเราศรัทธาหลวงพ่ออลงกตนะทำประโยชน์เพื่อสังคมเราก็เลยว่าเอ้ยอยากจะเรี่ยไรบริจาคกับกลุ่ม FC เรากลุ่มลูกศิษย์เราไปช่วยหลวงพ่ออลงกตในงานวันนั้นเขาก็เชิญเราไปบรรยายธรรม
อืม ครับ
เราก็รวบรวมเงินไปถวายท่านวันนั้นก็น่าจะได้ยอดประมาณสัก2,800,000 กว่าบาทอาจารย์รับบริจาคอยู่ประมาณ7วัน7 วันเกือบ3
ครับ
ล้านก็เอาไปในงานนี้โดยเฉพาะ
ก็คือไปเพื่อที่จะให้เงินกับทางฝั่งของวัดโดยตรง
ใช่ให้วัดโดยตรง
70%
เฮ้ย
ไม่มี
อ๋อไม่
แม่ก็โทนหน้าตีปากเลย
เกือบหลุดแล้วเกือบหลุดแล้ว
ไม่มีผมหยอกผมหยอกผมหยอก
ให้ทั้งหมดปี
ไม่มี
แบบให้ร้อยเลย
100% คืออาจารย์เนี่ยจะทำอะไรเนี่ยจะระมัดระวังตัวเองมากอย่างสมมุติเวลาอาจารย์บริจาคเงินเนี่ย
ร้อยเลย ครับ
ทุกอย่างทุกบาททุกสตางค์เนี่ยอาจารย์จะดึง statement เลย
ฮะ
และโชว์ให้กับในเพจ Facebook คนตื่นธรรมเนี่ย
อ่า
ดึงขึ้นมาเลยโชว์แล้วก็กระทบยอดตรงโอนเงินบาททุกบาททุกสตางค์กับสลิปโอนที่โอนตรงวัดเนี่ยต้องตรงกันกระทบกันเป๊ะ
ครับ ครับ
แล้วทุกคนสามารถตรวจสอบชื่อตัวเองได้เลยว่าใครโอนมากี่บาทเพราะฉะนั้นอาจารย์จะไม่มีหักเปอร์เซ็นต์ตรงนี้โดยเด็ดขาด
อ่า
ไม่มีแน่นอน
<laughs> พี่หนุ่มเสี่ยงอะ
มันหักไม่ได้
หาเรื่องให้แต่กู
หาแต่เรื่องอะนะ แล้วช่วงนี้มันก็เป็นช่วงที่วันที่อาจารย์ไปมันเป็นเหมือนกระแสเราคนมันก็เลยไปในงานนี้เยอะมาก
ครับ
ก็ห้างแตกเลยวันนั้นมีหมอบีก็มารับด้วยตัวเองมารับแล้วก็หาคนกันเอากาดกันเพราะวันนั้นคนลุมเราเยอะมาก
ครับ
ก็บรรยายเสร็จก็เอาเงินไปถวายหมอบีก็อยู่ในวันนั้นด้วย
อืมอืม
ก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรหมอบีก็นั่งอยู่ข้างๆเงี้ยก็ถวายป้ายหลวงพ่อแล้วก็ชี้แจงหลังจากนั้นประมาณวันสองวันก็โอนเงินเข้าวัดโดยตรงแล้วก็ออกใบอนุโมทนาบัตรมาเป็นในนามวัดว่าวัดพระบาทน้ำพุโอนตรงเข้าวัดเลยถ้าเป็นบุคคลหรือเป็นอันอื่นอาจารย์ก็ไม่ได้โอน
ครับ ครับ คือถ้าเกิดว่าเขาบอกโอนให้เข้ากับทางฝั่งของบัญชีของหมอบีเราก็จะไม่โอน
ไม่โอน ปกติถ้าอาจารย์ทำแบบนี้ก็ต้องตรงเข้าวัดก็บอกเลยว่าวัดพระบาทน้ำพุอย่างเงี้ยในสลิปก็จะขึ้นชื่อเลยว่าวัดพระบาทน้ำพุ
อืม ครับ เนี่ยนะฮะ
เนี่ยก็เป็นยอด2 ล้านกว่าบาทก็จะซอยเพราะมันโอนทีเดียวไม่ได้นะมันก็จะโอนไปเป็นรอบๆ2 ล้านแล้วก็มีเศษมีอะไรก็จะรวมกันทั้งหมดก็ตามยอดที่ในป้ายเขียนอาจจะมากกว่านิดหน่อยเพราะวันที่ถวายเนี่ยเรายึดยอดสุทธิแต่วันโอนจริงมันจะมีเงินเข้ามาอีกไงแล้วก็โอนจนเป็น 0 บาท
เพิ่มเข้ามาอีก ครับ
อืมอืมอืมแล้วตัวทางฝั่งของตัวหมอบีเองเขาเคยมาคุยอะไรยังไงกับทางฝั่งของอาจารย์เบียร์บ้างไหมครับ
ไม่เคยคุยตัวอาจารย์เองเนี่ยไม่เคยคุยกับหมอบีเลยแม้แต่ครั้งเดียว
ไม่เคยคุยกันเลยเหรอ
ไม่เคยคุยก็คือจะคุยผ่านแอดมินแอดมินเขาก็ติดต่อกันเองเลขากับแอดมินอาจารย์เขาคุยกันเพื่อประสานงานกันแล้วก็เชิญอาจารย์ไปบรรยายแต่ตัวหมอบีอาจารย์เจอแล้วคุยก็คือวันนั้น วันนั้นแม้แต่คุยส่วนตัวก็ไม่ได้คุยเพราะคนมันมากเหลือเกินอะไรเงี้ยเราไปถึงปุ๊บเขาก็เอากาดมากันเราขึ้นไปข้างบนอะไรเงี้ยเพราะคนมันหนาแน่นมากคนมันลุมเราเยอะมากเสร็จแล้วปุ๊บก็มีโอกาสเจอกับหมอบีคือตอนสุดท้ายเลยตอนสุดท้ายคือตอนที่ถวายเงินหลวงพ่อก็ลงมาก็เจอหมอบีหมอบีก็เป็นหนึ่งในช่วยกันเราได้ซ้ำไปแบบช่วยจับแขนจับอะไรแล้วก็พาเราออกจากงานไปเพราะว่าคนมันเยอะไม่มีโอกาสได้คุยก็แค่อนุโมทนานะหมอบีอะไรเงี้ยก็แค่นั้นแล้วก็มาถ่ายรูปคู่กับหมอบีก่อนอะไรเงี้ยหมอบีมาถ่ายรูปคู่กับอาจารย์ก่อนก็ถ่ายรูปคู่กันก็แค่นั้นก็จบไป
ครับ ผมนี่บาปคงท่วมตัวไม่ได้ถวายเลยเนี่ยยังไง
ยังไงเรื่องอะไร
อาจารย์
ต้องคอยถามก่อนระวังแล้วก็ตอนนี้ระแวงไปหมดแล้วนะ
อาจารย์มีไปทำอย่างนี้ไหมไปรับเงินอย่างนี้ไหมมีไหม
รับเงินรับเงินใคร
หมายถึงว่ารับเงินบริจาคมันเป็นชื่อใครเนี่ยเวลาบริจาค
มีก็รับทุกวันนี้ก็ยังบริจาคอยู่ก็รับบริจาคแต่ว่าเราเคลียร์ตัวเองด้วยการที่เรารับมาเท่าไหร่เนี่ยคือเงินเนี่ยเรารับไม่อั้นเลยรับเข้ามากี่
ครับ
transaction ก็ได้แต่เวลาปิดสุดท้ายเนี่ยจะโอนออกเพียงครั้งเดียวอาจารย์จะไม่ทำแบบว่ารับเข้ามาแล้วเอาไปตรงนี้ก้อนนึงเอาไปตรงนี้ก้อนนึง
ครับ ครับ
แล้วค้างเงินไว้บัญชีอย่างเงี้ยอาจารย์จะไม่ทำเด็ดขาดเพราะมันอันตรายกับตัวเองเวลา declare เนี่ยมันยากอาจารย์เนี่ยเคยโดนเพจนึงเนี่ยคือเหมือนแบบจะพูดเรื่องเงินบริจาคอาจารย์นะว่าอาจารย์เนี่ยฉ้อฉลฉ้อโกงเงินบริจาคตั้งข้อสงสัยว่าเอาเงินไปจ่ายกรมบังคับคดีเนี่ยสมัยที่ยังล้มละลายอยู่แต่ตอนนี้พ้นแล้วนะ
ครับ
ไปจ่ายเนี่ยเอาเงินจากบริจาคนี้ไปจ่ายหรือเปล่า
อืม
อะไรเงี้ยแต่อาจารย์ก็ declare ตัวเองได้หมดอาจารย์ดึง statement ทุกใบออกมาว่าอันนี้มันแล้วอาจารย์เนี่ยเอา statement ของบัญชีที่เปิดรับบริจาคเนี่ยไปยื่นสรรพากรด้วยนะ
ครับ
ไปยื่นสรรพากรแล้วสรรพากรบอกว่าอ่ะมันกระทบชนกันยอดกันก็จบไปไม่มีอะไรเพราะว่าเราไม่ได้แบบว่ารับเข้ามาแล้วก็เอาไปซื้ออันนี้นะแล้วก็เหลือบัญชีไว้แล้วก็ไปซื้ออันนี้นะ
อืม
อันนี้มันจะมีผลทันทีเลย
ครับ
อาจารย์ก็เลยมองว่าถ้าเวลาเราทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเราทำบริสุทธิ์สามารถมีเอกสารหลักฐานชี้แจงได้ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไร
ครับผมนะฮะ
ก็ยังมีความผิดอยู่ครับ
เก็บดอกไว้ไหมครับ
เดี๋ยวจะโดนสักดอกก็ว่า เดี๋ยวสักดอกแล้ว ไม่มี
ไม่มี
คืออาจารย์เวลารับบริจาคเนี่ยจะเคลียร์หมดทุกยอดที่เราจะสามารถเคลียร์ได้ต้องเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นเวลาจะรับบริจาคต่อไปเนี่ยสมมติบาทแรกต่อไปจะเป็นกองบุญใหม่เพราะฉะนั้นใครโอนมาเข้าบาทแรกปุ๊บจะเป็นกองบุญใหม่ทันทีแล้วจะตัดทีนี้ไอ้ช่วงนี้เราใช้บัญชีเดิมในการรับบริจาคเนี่ยมันก็จะมีดอกเบี้ยขึ้นไปเรื่อยๆวิธีการของอาจารย์ก็คือถ้าเมื่อไหร่ปิดบัญชีเราก็จะตกลงกับคนที่เป็น
ครับ อืม อืม ครับ
FC เราเป็นลูกศิษย์เราว่าเขาจะโอนกันว่าดอกเบี้ยที่เหลือหลังจากปิดบัญชีเนี่ยเราจะโอนตรงเข้าวัดไหนเราก็จะชี้แจงแล้วก็จะเอาดอกเบี้ยเนี่ยไปชี้แจงหน้าเพจด้วย
อืม
ก็ดึง statement เหมือนเดิมวิธีการคือทำยังไงก็ได้ให้มันเหลือ0 บาทโดยที่ไม่เหลือติดเลยแม้แต่เศษสตางค์เดียวก็ไม่ต้องเหลือติดแล้วต้องชี้แจงให้เขาให้ทุกคนเนี่ยรับรู้ได้ตรวจสอบได้พร้อมกัน
อืม ครับคืออันนี้ผมไม่ได้พูดถึงตัวหมอบีก่อนนะผมขออนุญาตพูดเป็นถึงผู้วิเศษทั่วๆไปนะที่สร้างตนเองเนี่ยมาจากนู่นนี่นั่นต่างๆนานาโอเคเอาต้องยอมรับอย่างหนึ่งแหละว่าบางครั้งก็มาจากสื่อเนี่ยแหละ
ครับ
ถูกไหมฮะก็มาจากสื่อที่แบบสร้างตัวเองขึ้นมาเป็นผู้วิเศษสามารถเนรมิตสามารถดูได้เดี๋ยวจะมีสงครามเดี๋ยวจะมีสึนามิเดี๋ยวจะมีนู่นนี่นั่นก็ไม่รู้แล้วแต่แม่งจะพูดกันนะก็พูดกันไปนั่นแหละแต่พอสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ปลายเปิดพอปลายเปิดก็ใช้วิธีการเหล่านี้เป็นช่องว่างในการที่บอกทำบุญพอทำบุญเสร็จปุ๊บมาแบบนี้
ครับ
อย่างที่อาจารย์บอกก็คือ ลักของสงฆ์นะฮะคือวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งบางคนก็บอกว่าวัดรู้ ตกลงกันแล้ว บางคนวัดไม่รู้หรอกก็ได้มาล้านหนึ่ง วัดไม่ได้รู้นี่หว่าได้เท่าไหร่เอาไปเท่านี้ มีเทสตางค์ซะหน่อย ยอดเท่านี้75สตางค์1,980,075 สตางค์ก็แล้วแต่ ทางฝั่งวัดก็ไม่รู้นี่เพราะเงินมันบริจาคเขาที่ไหนเข้าบัญชีของ
ส่วนตัวครับ
ส่วนตัวของเขา
ครับ
ที่เขาเปิดขึ้นมาแต่เหมือนแบบใช้คล้องชื่อโดย
ใช่ครับ
จุดๆอะไรแบบนี้เอ๊ะไม่ได้ถึงหมอบีนะ มันมีผู้วิเศษทำแบบนี้หลากหลายอาจารย์คิดว่ายังไง
มันมีเยอะแยะไปเดี๋ยวนี้มันก็เป็นแบบนี้วิธีการหาเงินง่ายที่สุดก็อย่างที่อาจารย์อะไรนะอาจารย์ตรินใช่ไหมที่พูดว่าถ้าเป็นผู้วิเศษแบบนี้มีอยู่2กรณีหนึ่งก็คือเป็นคนไข้กับ2คือเป็นมิจฉาชีพก็2กรณีแต่ทีนี้เราก็จะไปปักปำกับทุกคนแบบนั้นก็คงไม่ได้มันคนเจตนาดีก็มี
ครับ
บางคนเจตนาร้ายก็มีเพราะนั้นมันก็ต้องดูเป็นเคส
อืม
by เคสไปทีนี้ปัญหาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ผู้วิเศษ ปัญหามันอยู่ที่คนบริจาคคนบริจาคเนี่ยดันไปเชื่อโดยความที่แบบว่าตัวเองมีความ inner อย่างเนี้ยล่าสุดหมอดูพยากรณ์เรื่องอะไรสงครามอะไรอย่างเงี้ยจะเกิดอีกแบบไฟกระพริบคนก็ไปเชื่อพอเวลาไปเชื่อเพราะว่าอะไรเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยไปดูไว้แล้วแม่นมากแม่นจนขนลุกตัวเองก็เกิดอะไรเกิดความศรัทธาขึ้นมาพอเวลาศรัทธาในตัวบุคคลแต่ไม่ได้ศรัทธาในคำสอนพอเราไปศรัทธาก็ไปยิงตัวที่ตัวบุคคลแล้วว่าเอ้ยบุคคลคนนี้ต่อไปนี้จะพยากรณ์แม่นเวลาเขาพูดอะไรเราต้องเชื่อเราต้องฟังพอเวลาเราฟังปุ๊บเขาบอกช่วงแรกๆก็พยากรณ์ไปพยากรณ์ไปปรากฏตรงขึ้นเรื่อยๆตรงเรื่อยๆเกิดความศรัทธาทีนี้เวลาเขาขายอะไรก็ซื้อ
อืมอืม
เขาเปิดรับบริจาคอะไรก็ยินดีกับการบริจาค
อืม
แล้วก็จะไม่ไปถามหาความบริสุทธิ์เลยตรวจสอบได้ไหมขอดูรายละเอียดหน่อยไปบริจาคอะไรไม่เขาบริจาคแล้วเขาคือจบเพราะอะไรเขาถูกสอนมาว่าให้แล้วไม่ต้องไปตรวจสอบแล้วให้แล้วจบไปเลยเนี่ยมันเกิดจากความที่เราเนี่ยขาดเขาเบาปัญญาด้วยตัวเราเองด้วยเพราะฉะนั้นจะโทษผู้พิเศษอย่างเดียวก็ไม่ได้เราต้องโทษตัวเราเองด้วยที่เราไปพึ่งพาอาศัยบุคคลที่เรียกว่าผู้วิเศษเนี่ยคนปัญญาอ่อนกับคนปัญญาอ่อนทำงานคู่กันมันก็จะเป็นแบบเนี้ยสุดท้ายมันก็เกิดความล่มจมล้มเหลวตัวเองก็มานั่งผิดหวังเข้าบุคคลสมมุติว่าจากกรณีใดก็ตามถ้ามันเกิดขึ้นจริงเรื่องจริงอะไรมีการฉ้อฉลฉ้อโกงกันจริงเราจะไปโทษเขาก็ไม่ได้นะเราต้องโทษตัวเราเองด้วยว่าเราหลับหูหลับตาในการเชื่ออย่างที่
อืม อืม อืม
ดร.นายพูดตั้งแต่ตอนแรกอะว่าเราเนี่ยมัวแต่ไปยึดกันที่ตัวบุคคลน่ะแต่เราไม่ยึดที่พระธรรมคำสอนเลยเพราะฉะนั้นอาจารย์เนี่ยพยายามบอกว่าเฮ้ยแม้แต่ตัวอาจารย์ก็พูดผิดได้นะซึ่งอาจารย์ก็พูดผิดเป็นประจำด้วยซ้ำไปแต่เราก็ต้องแก้ไขเมื่อเราแก้ไขแล้วเราก็บอกว่าอันนี้ผิดอันนี้ถูกนะแล้วก็พยายามบอกกับเขาว่าอย่ายึดที่ตัวบุคคลเราต้องยึดที่พระธรรมถ้าเราผิดพระธรรมถูกเราต้องเอาพระธรรมเป็นเกณฑ์แต่ทุกวันนี้มันเปลี่ยนใหม่เรายึดเอาบุคคลเป็นเกณฑ์ถ้าบุคคลนี้พูดไม่มีผิดต้องถูกเท่านั้นเลยไม่สนใจถ้าใครพูดถูกไม่ใช่ฉันไม่ฟังฉันจะฟังเฉพาะไอ้คนพูดผิดคนนี้คนเดียว
อืม อืม
มันก็เลยเกิดปัญหาแบบนี้ในปัจจุบัน
อืมอืม
ขออนุญาต
แต่ถ้าในมุมอาจารย์ก็อยากจะให้แบบ ตรวจสอบดีๆอย่าเพิ่งแบบรีบร้อนในการที่แบบว่าบางคนแบบโอ๊ยแบบถ้าเป็นคนนี้นะฉันผิดหวังแน่เลยอะไรเงี้ยถ้าเป็นคนนี้ฉันแบบฉันต้องแย่แน่เลยเพราะว่าศรัทธามานานเชื่อมานานอะไรเงี้ยคือไม่อยากให้ไปในมุมนั้นเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเรายังไม่รู้ความจริงว่าทั้งหมดมันเป็นยังไง
อืม
อย่างในกรณีอาจารย์เคยเจอมาก่อนเนี่ยเราอาจจะเคยเจอคนใส่ร้ายป้ายสีมาก่อนหน้านี้เคยโดนคนตั้งข้อสังเกตแล้วก็ไปถึงกองปราบไปถึงไซเบอร์อะไรมาเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วเรา declare ตัวเองได้เราก็พ้นไปแต่ปัญหาคือเวลามีคนออกมาเปิดเผยเวลามีคนออกมาแฉ ถ้ามันไม่เป็นความจริงสุดท้ายเรื่องมันจะเงียบไปเฉยๆเลย
อืม
มันจะเงียบหายไปโดยที่มันไม่มีปี่มีขลุ่ยไม่มีการขอโทษในสังคมและข่าวมันจะหายไปเหมือนครั้งหนึ่งเนี่ยที่อาจารย์เคยโดนใส่ร้ายเรื่องเงินบริจาคเนี่ยสุดท้ายแล้วคนที่ขุดเรื่องพวกนี้มาหายหมดไปหมดเลยหายหัวกระบาลไปไหนก็หมดไม่รู้
อืม
ไม่มีใครออกมาขอโทษไม่มีใครออกมาพูดว่าเนี่ยสุดท้ายแล้วอาจารย์เบียร์คนอื่นทำไม่ได้มีอะไรนะก็บริสุทธิ์ไปแล้วสุดท้ายแล้วเราก็ต้องมานั่งแก้ไขปัญหาในกลุ่มคนเราในกลุ่ม FC เราสุดท้าย FC เราบางคนก็เชื่อข้อมูลเหล่านี้ก็ออกจากเราไปหลายคนก็มีแต่ทุกวันนี้ตัวเราเองก็ยังนั่งอยู่ตรงนี้ก็ยังมีโอกาสมานั่งอยู่ในรายการโหนกระแสนี่เข้าใจตอนแรกว่าจะไม่มีโอกาสมาอีกแล้วนะ
ครับ อุ้ยทำไมล่ะครับ มีสิครับ
<laughs> อ๋อยังมีอยู่ใช่ไหม
ต้อง มาสิครับมาสิครับ
ยังคิดว่าเฮ้ยตัวเองแบบว่าเราพยายามทำตัวเองซักฟอกตัวเองดีหรือเปล่าเพื่อที่จะนี่จะเคยจำคำคุณแพรรี่พูดได้ครั้งหนึ่งว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยยิ่งมันมีการตรวจสอบมากเท่าไหร่
ครับ
มันจะยิ่งทำให้ตัวเองสะอาดมากขึ้นเท่านั้น
ถูกอ่า
วันนั้นอาจจะก็ยังไม่เข้าใจนะแต่เวลาวันนั้นอาจจะต้องขอบคุณเพจเหยื่อนะที่วันนั้นเขาพยายามขุดคุยเรื่องประวัติเก่าอาจารย์อดีตอาจารย์แล้วก็พูดว่าเนี่ยอาจารย์โกงเงินบริจาคอะไรสุดท้ายอาจารย์ก็กลับมานั่งพิจารณาตัวเองว่าเฮ้ยเราต้องทำให้มันสะอาดว่ะต้องทำให้บริสุทธิ์ว่ะสุดท้ายเวลาเราชี้แจงทุกอย่างได้เฮ้ยเราบริสุทธิ์จริงเราก็ปลอดภัยไปอะไรเงี้ยสุดท้ายแต่
อืม
ทุกวันนี้อยากให้สังคมตั้งสติอย่างที่ดร.ดนัยพูดแต่ตอนแรกว่าเฮ้ยคนไทยเราควรต้องมีสติก่อนนะเวลาเสพสื่อเสพข่าว
อืม
เวลาจะรับรู้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยพยายามอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจรอดูกันยาวๆรอดูกันนานๆอย่างอาจารย์เนี่ยโดนคนเนี่ยตัดสินมาแล้วว่ามึงผิดแน่นอนมึงชั่วแน่นอน
อย่างงู้นอย่างนี้
ใช่เคยเป็น FC เราเลยนะแต่ปรากฏพอเวลาโดนข่าวดราม่านิดเดียวเนี่ยเดินหนีออกไปเลยก็มี
อืมอืม
ระดับบริษัทใหญ่ๆระดับประเทศก็มีเคยมาฝากตัวกับเราเลยนะแล้วแต่หลังพอเราได้ยินข่าวดราม่าว่าเราล้มละลายเดินออกจากเราไปเลย
อุ้ยตายแล้ว
มีอย่างนี้หลายคนมากเลยที่เราเจอนี่กวาดอั้นมากเลยนะกูอยากพูดมากเลยนะ
พูดเลยครับพูดได้เลยครับพูดได้เลยครับเอออึดอัดพูดได้เลยครับ
ก็เลยแบบว่า เราก็มีความเห็นใจหมอบีถ้าหมอบีไม่ได้ผิด
อืม
น่าเห็นใจแต่ถ้าหมอบีไม่ผิดจริงหมอบีก็ต้องรีบออกมาพูด
อืม
อย่างตอนนั้นเนี่ยนักข่าววิ่งมาหาอาจารย์ทุกคนนักข่าวมาอาจารย์ให้สัมภาษณ์หมดทุกคนไม่ปฏิเสธพูดเลยว่าเราชี้แจงยังไงไปดูได้เลยย้อนหลังให้ดูเลยเนี่ยไปดู
พูดเลย
statement อาจารย์โพสต์มาหมดแล้วชี้แจงให้หมดเราต้องรีบพูดถ้าช้าเกินไปอย่างที่ทางทนายบอกทนายแก้วบอกเนี่ยว่ามันอาจจะดูไม่โปร่งใส
อืม อืม
มันดูทำให้เกิดข้อตั้งสังเกตต้องสงสัยแล้วเนี่ยอย่างที่คุณหนุ่มพูดบอกว่ามันมีหลายคนในโซเชียลไม่เข้าใจ
อืม
ย่อมยิ่งแบบเฮ้ยเสื่อมศรัทธากับวัดมากเลยวัดพระบาทน้ำพุไม่น่าไปมันกระจายไปหมดเพราะฉะนั้นหมอบีเองก็ต้องทำตัวเองให้เร็วอ่ะให้เร็วที่สุดให้ทีมงานก็ได้ถ้าตัวเองแบบยังพักผ่อนอยู่ยังไม่สามารถอะไรก็ต้องรีบให้ทีมงานออกมาชี้แจงถูกต้องเพราะว่าถ้ามีศรัทธาต่อหลวงพ่อจริงมีศรัทธาต่อวัดจริงเนี่ยต้องรีบขยับให้เร็วขึ้นไม่ใช่
ใช่ ต้องขยับแล้ว ไม่งั้นหลวงพ่อโดนไปด้วย
ถูกต้องไม่งั้นมานั่งรอกันอย่างนี้ว่ารอเวลาให้มันเวลาไหน มันต้องรีบเพราะว่าเวลาเนี้ยมันเป็นเวลาที่ร้อนมันต้องรีบออกมาตีให้เร็วมันต้องรีบออกมาเผยแผ่ข้อมูลให้มันชัดแล้วสุดท้ายแล้วมันก็จะเงียบกันไปข่าวทุกอย่างที่มันก็จะค่อยๆซาลงไปเพราะนั้นก็ต้องรีบเคลียร์ตัวเองให้เร็ว
ครับแต่โอ้
<laughs> ทำไมต้องหันมาทางนี้วะ
หันมาดู
ยังอยู่ดีนะพี่
ว่ายังอยู่ดีไหม
นี่ถ้าเปิดชื่อมาเป็นกูนี่ไม่เชื่อ
กังวลใจไหมเนี่ยอาจารย์เบียร์ถ้าเกิดว่ามันทำให้แบบเราคนที่เขาก็อยากจะทำบุญแล้วพอมันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยๆเนี่ยมันจะกระทบไปถึงเรื่องราวของความมั่นอกมั่นใจในของพุทธศาสนิกชนทั้งหลายเนี่ย
จริงๆอาจารย์มีโอกาสได้พูดคุยกับครูบาอาจารย์หลายท่านแล้วก็คุยกับ FC อะไรก็ต่างก็มีโอกาสถามหลายคนก็พูดเหมือนกันเลยว่าความศรัทธามันสั่นคลอนแม้แต่พระเองท่านยังบอกว่าช่วงนี้อาตมาเองก็ต้องอยู่แบบเจียมเนื้อเจียมตัวเพราะว่าคนเนี่ยมันบริจาคน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดเจนแล้วก็มันเกิดความกระทบกระทั่งกันเนี่ยในสังคมพุทธเองก็บางคนก็บอกว่า อย่าไปด่าพระเยอะไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะยิ่งทำลายศาสนามากขึ้น
อืม
ไม่ด่าก็ไม่ได้อีกสุดท้ายมันก็จะเป็นการทำลายศาสนาอยู่ดีแต่การด่ามันก็ต้องดูไปตามเหตุตามปัจจัยว่าสิ่งที่เราด่าเราด่าต่อความชั่วความเลวเราไม่ได้ด่าต่อตัวบุคคลเราไม่ได้ด่าต่อพระสมณะสารูปที่ยังมีความเป็นพระเราด่าต่อคนที่มันหลุดออกมาจากศาสนาเรียบร้อยแล้วคือปาราชิกแพ้ภัยของตนเองไปแพ้ต่อกิเลสตัณหาเพราะฉะนั้น ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดชาวพุทธเราหรือคนไทยเราเนี่ยควรต้องมีปัญญาอย่างที่ดร.ดนัยพูดตอนแรกว่ามันต้องมีกาลามสูตรเนาะมันจะต้องไข้ควรอ่ะอย่าเพิ่งรับรองเนี่ยอย่างเราคุยกันตอนนี้อย่าเพิ่งรับรองด้วยว่าเขาเนี่ยฉ้อโกงแล้วหรือยังและอย่าเพิ่งคัดค้านด้วยว่าเขาไม่ได้ฉ้อโกงมันต้องวางเป็นกลางไว้ก่อนแล้วก็เอาไปตรวจสอบให้มันดีให้มันชัดเจนแล้วก็เอามาคุยกันใหม่อีกทีนึงว่าโอเคมันเป็นแบบนี้แบบนี้แต่ถ้ามันต่างคนมันต่างไปคนละทิศคนละทางคนหนึ่งก็ว่าหนึ่งคนหนึ่งก็ว่าหนึ่งแต่เข้าใจได้สังคมมันเป็นคนหมู่มากเนาะการที่จะให้ทุกคนเข้าใจตามสิ่งที่เราจะนำเสนอหรือจะเข้าใจให้ทุกคนในสังคมเข้าใจแบบเหมือนกันมันเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ดังนั้นวิธีการที่สุดคืออะไรพยายามกลับมาแก้ไขตัวเองดีกว่า
ครับ อืม
อืม
อย่าพยายามไปแก้ไขคนอื่นแล้วก็พยายามมาเชื่อมั่นในตัวเองดีกว่าไหม
ครับ
พยายามอย่าไปเชื่อมั่นในคนอื่นพระธรรมคำสั่งสอนพระเจ้าหรือหลักความเป็นจริงมันจะเป็นจริงของมันอยู่แล้วความจริงมันจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์เพราะฉะนั้นอย่างถ้าใครก็ตามที่ติดตาม อย่างเรื่องของ กรณีข่าวพระก็ตามข่าวหมอบีก็ตามหรือจะเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นก็ตามเนี่ยถ้าเรารู้จักกลับมาปรับปรุงแก้ไขตัวเองว่าเฮ้ยเหตุปัจจัยตัวเนี้ยนะเราต้องกลับมาทำความเข้าใจนะว่าเรายึดที่ตัวบุคคลไม่ได้เราต้องยึดที่หลักความจริงเป็นหลักเกณฑ์หลักสำคัญถ้าเราสามารถทำแบบนี้ได้ตัวเราจะเป็นคนที่มีความสุขที่สุดเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็อยากให้สังคมไทยเราระมัดระวังให้มากขึ้นศรัทธาศรัทธาได้แต่อย่าหวั่นไหวต่อสิ่งรอบข้างถ้าเขาสอนในสิ่งที่เป็นประโยชน์เขาสอนในสิ่งที่ถูกต้องควรแก่การฟังพฤติกรรมของเขาเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
อืม
แต่ถ้าเขาสอนในสิ่งที่ผิดและพฤติกรรมเขามันดีอันนี้ก็ต้องว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นมันต้องแยกกันเป็นบริบทเป็นเรื่องๆแต่สิ่งสำคัญแยกใจตัวเองให้ดี
โอเค
อืม
นะครับตกลงว่าไอ้เรื่องสถานปฏิบัติธรรมเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นบ้านได้ยังไง
ใช่ ใช่ครับ
ทีนี้หมอบีก็บอกว่าเขาก็มีเงินจากรายได้จากทางอื่นเพราะเขาปราบผี
อ่า
มันก็เป็น
อุ้ยตายหัวเราะเดี๋ยวก่อนนะเขาปราบผีนะ
อาจารย์เบียร์
เดี๋ยวอาจารย์เบียร์หัวเราะทำไมเนี่ย
ได้
เฮ้ย
เขาปราบผีเขามีเงินจากการปราบผี
อันนี้เรื่องจริงมั้ยเนี่ย
เอ้า
เขาปราบผีจริงๆเหรอ
เขาคือทูตสื่อวิญญาณเขาแบบเขาไม่ได้ทำอย่างนี้นะเขาไม่ทำอย่างนี้นะแต่เขาสื่อวิญญาณได้
ทูต
สื่อเฉยๆแต่ไม่ได้ปราบใช่ไหมหรือปราบด้วย
เขา ก็ไล่ด้วยนะเขาปราบผีนะ
อ๋อแต่ไม่รู้ทำยังไง
แต่ไม่รู้เขาทำยังไงแต่เขาอาจจะแบบไปคุยไปอะไรเงี้ยไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยแบบหรือเปล่าผมไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้
พี่ก็ ไม่มีคำว่าไปเถอะนะ
เอ้าก็ไม่แน่นะถ้าเกิดแบบเวลาไปคุยกับผีว่าไปเถอะอย่ามาอยู่ที่นี่เลยไปอยู่ที่ชอบที่ชอบนะอะไรอย่างเงี้ยหรือเป้ล่าผมไม่รู้อาจารย์เบียร์มองไงเรื่องนี้
โอ
ไม่อาจารย์เห็นเขาแต่มุมสอนธรรมะไงไม่เคยเห็นในมุมปราบผีอะไรอย่างเงี้ยไม่
แต่เขาชื่อนี้ไม่ใช่เหรอ ทูตสื่อวิญญาณ
ฉายา
เขามีไปไล่ผีนะ
อ๋อแต่สอนธรรมะเนี่ยอาจารย์เห็นชื่นชมในมุมที่เขาสอนธรรมะ
ผมก็ชื่นชมผมชื่นชม
เนี่ยมันดีแต่ว่าส่วนผิดก็ว่ากันไปตามผิดส่วนดีก็ว่ากันไปตามดีก็แยกแยะออกจากกันอยู่แล้วบุญบาปมันแยกออกจากกันถ้าทำความเลวความชั่วทำความบาปเองก็ต้องรับผลอยู่แล้วของการกระทำนั้นเพราะฉะนั้น มันไม่แปลกอย่างอาจารย์เนี่ยที่อาจารย์ไม่เปิดรับบริจาคหลายคนแบบพยายามจะเอาเงินยัดมือให้อาจารย์เวลาไปบรรยายอาจารย์เอาเงินไปเนี่ยไปช่วยค่าน้ำมันรถอาจารย์ไม่รับเลยจะปฏิเสธหมดเพราะอะไรเพราะว่าเนี่ยกลัวอย่างเงี้ยเวลาเรารับบริจาคมาเอาเงินบริจาคมาแล้วมันเกิดปัญหาเราไม่รู้จะแบบจะชี้แจงยังไงมันดีแคลร์ยากแล้วก็เลยตัดสินใจว่าขายของดีกว่าเพราะฉะนั้นถ้าเขาขายของอาจารย์ขายน้ำพริกอย่างเงี้ยเราขายของของเราเราสบายใจเราเอาเงินมาทำกิจการงานของเราเราทำได้
ครับ
น้ำพริกชื่ออะไรนะ
จะบริจาค คนตื่นทำไง
อุ้ยตายแล้ว
โอ้ขอบคุณมากเลย <laughs> นี่ใช้ได้แล้วเนี่ย
นี่
พอเวลาเราขายของอย่างเงี้ยเราขายของของเราเรารู้สึกว่าเราสบายใจต่อการที่เราเอาของเอาเงินตรงเนี้ยมาใช้ในความซื่อสัตย์สุจริตสัมมาอาชีพเนาะเราทำแต่เวลามันไปเปิดรับบริจาคปุ๊บเนี่ยแล้วเอามาใช้ในกิจการงานส่วนตัวเนี่ยอันเนี้ยปัญหามันจะเกิดเยอะมาก
ครับ ใช่ครับ
พอเวลาปัญหามันเกิดเยอะเรารู้สึกว่ามันไม่บริสุทธิ์มันไม่ save ตัวเองอาจารย์ก็เลยมองว่าเนี่ยถ้าเราไปสอนธรรมะแล้วรับเงินเข้ามาส่วนตัวเดี๋ยวปัญหามันก็จะกลับมาเกิดแบบเนี้ยมันก็เลยว่า
แต่จริงๆรับได้นะอาจารย์ ในส่วนของกรณีที่เขาให้อาจารย์โดยเสน่หาอันนี้มันไม่เกี่ยวกับการที่อาจารย์ไป
รับได้เหรอ
ฮะ
เปิดรับบริจาค
ได้
อันนี้ก็ยังมีความกลัวอยู่
ครับ ครับ
อาจารย์รับได้ครับ
รับได้เนาะ
ก็เหมือนเป็นการเทศ
ตายแล้วมีของมาให้ของให้เยอะเยอะนะฮะ
อ๋อนี่ของอาจารย์
อาจารย์ อาจารย์
น้ำพริกให้คุณหนุ่มให้คุณหนุ่ม
อาจารย์ขอบคุณครับอาจารย์ขอดูหน่อยได้ไหมครับคืออะไรครับอาจารย์ครับ
พริกอะไรฮะอาจารย์
น้ำพริกมันมีหลายน้ำพริกนี่น้ำพริกมีมะม่วงอบแห้งมีสับปะรดอบแห้ง
ขอบคุณครับ
อ๋อที่จะบอกอาจารย์ที่อาจารย์เบียร์ทำ
ครับ
ใช่เนี่ยของอาจารย์เองที่ทำมาอันนี้ก็เอามาให้ทุกคนเลยแขกร่วมรายการทุกคนเลย
ครับขอบพระคุณครับ
ทั้งน้ำพริกทั้งอะไร
มะม่วงอบแห้งสื่อวิญญาณคืออะไรฮะ
เฮ้ย
ไม่ใช่นะ
อาจารย์ดูน้ำพริกที่อาจารย์
ใช่
มึงจะยัดข้อหาให้กูตลอดเลยนะ
ดูกระปุกน้ำพริกอาจารย์
กระปุกน้ำพริกนี่
อ๋อ
นี่อ๋อ
เป็นกระปุกน้ำพริก
น้ำพริกปลาทู
โอเคนะครับ